ว้าวไปเป่าผมก่อนลูก
He what's this? That's that's Lego Batman.
ไปเป่าผมก่อนลูกเดี๋ยวพ่อเปิดให้
Joker.
ปีนไปเลยนะ เดี๋ยวผมปิด
ยืนแบบยืนแบบนี่ยืนแบบแบทแมนกับโรบินได้ไหมแบทแมนกับซูเปอร์แมนได้ไหมแบทแมนกับซูเปอร์แมน
เลือกเป็นแบทแมน
โอเคใครเป็นซูเปอร์แมนใครเป็น The Flash
ไม่มีใครเป็นแบทแมนหรอก
โอเคเป็น two Batman two Batman